วันนี้เราระลึกถึงความดีของ ในหลวงองค์ปัจจุบันและในหลวง ที่เป็น บรรพบุรุษของท่านกวงจักรีได้ฟื้นฟูการปฏิบัติธรรมในประเทศไทย รัชกาลที่หนึ่ง สังเกตดูว่าที่ อยุธยาร่วงเหมือนมะม่วงสุก ก็เพราะ พระธรรมวินัยก็เลอะเลือนไป มีการปฏิบัติอย่างอื่นแทรกแซงเข้าไป ท่านพยายามชำระ มีสังเกตในที่จึงมีสังเกตใน ตอนสมัยตั้ง จักรีวงศ์ตั้ง 2-3 ครั้ง เพื่อชำระพระไตรปิฎก องค์ต่อมาก็ฟื้นฟูการปฏิบัติธรรมฟื้นฟูการ ปฏิบัติธุดงควัตรฟื้นฟูการปฏิบัติภาวนา ภายไปเป็นตามแบบเดิม ของพระพุทธเจ้า จนถึงรัชกาลที่9ที่10ก็ส่งเสริมการปฏิบัติของพระในวัดป่า นี่ถ้าเรามีธรรมะที่จะปฏิบัติได้ทุกวันนี้ก็เพราะความดีของท่าน เพราะฉะนั้นวิธีแสดงความกตัญญูต่อท่านก็เราปฏิบัติ ตั้งใจทำ อย่างการปฏิบัติเริ่มต้นก็ต้องเริ่มต้นด้วยทาน กรรมฐานในการให้ เป็นลักษณะของผู้ดีถ้าคนธรรมดาธรรมดามาถึงที่นี่ก็ปฏิบัติเพื่อจะเอานั่นเอานี่ แต่เราปฏิบัติเพื่อให้ เราเห็นว่าความดีมันกลับมาเอง โดยไม่ต้องนึกถึง อย่างท่านบอกไว้ ความตั้งใจของเราที่ให้ทานนั้น ถ้าหวังก็จะได้ผล เป็นวัตถุตอบแทนนั่นมัน เจตนาที่ต่ำที่สุดมันยังดีดีกว่าไม่ได้ให้ แต่ว่าจะให้ดีกว่านั้นต้องเห็นว่าการให้เนี่ยมันดีอยู่ในตัวเอง เราให้แล้วใจของเราเบิกบานขึ้นมากว้างขวางขึ้นมา ส่วนผลที่จะได้มาก็ยิ่งดี แต่ว่าไม่ต้องไปเพ่งที่ผลระยะยาวเราเพ่งถึงความดีของเราที่สร้างในปัจจุบัน ก็ความดีในโลกมันมาจากไหนก็มาจากดีในปัจจุบัน ที่เราเจตนาดี ความดีอย่างอื่นเพียงแต่ว่ามันเป็นภาพสะท้อนของความดีเดิมของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องการความดีในชีวิตเราก็สนใจในปัจจุบันสนใจในสภาพจิตใจของเราในปัจจุบัน เราจะให้ ใจเป็นวัตถุก็ได้จะให้เป็นกำลังกายกำลังใจก็ได้ ให้ความรู้ก็ได้ให้การให้ภัยกันซึ่ง ภัยทานซึ่งกันและกัน นี่เป็นลักษณะของความดีก็ต้องเริ่มตรงนี้ อย่างหลวงปู่ดูลเคยพูดอยู่ว่า เรื่องของโลกมันเริ่มเป็นคู่ๆกันไป แต่เรื่องของพระธรรมนั้นมันสิ่งเดียวรวด มันก็ให้รวดไปเลย ตั้งแต่ให้วัตถุ ให้จิตใจให้ใจ ที่เป็นอกุศลละไปละไปละไปจนละทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นผลที่ตอบแทนมาก็เป็น ความดีล้นล้น เพราะฉะนั้นเราเอาความดีนี่เป็นปัฏฐานในการปฏิบัติของเรา เอาดีในเจตนาในปัจจุบัน อย่างอื่นก็ต้องพลอยดีไปตามด้วย